สวัสดีจ้า
คั่นกะทิใส่รถตัวเอา
มื้อนี้แม่จันทรแช
เอาขึ้นไปเป็นหันหน้าเนี่ย
นแน ลสิพามา
หันหน้านะก็ได้
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดบั้งข้าวหลามค่ะ
จ้ามา
นี่
เป็นแต่แซ่
เผาข้าวหลามเด้อค่ะ
บแต่แซ่บเบิ่งผู้เฮ็ดข้าวหลาม ตอน
ข้าวหลาม
ว้าย
นี้ขูดบักพร้าวอยู่ค่ะ
เด้อจ้า มื้อนี้ข้าวหลามเด้อจ้า
มีแติผู้งามๆ
ผู้ใด อยากก็เฮ็ดเด้อจ้า
สาวๆเพชรข้าวหลามมีแต่พวกงามเปิดหมวกใส่ได้ค่ะ
จ้า กำลังขูดบักพร้าว
อ่ากูดบักข้าวอยู่จ้ะ
จ้า
บูรค่า
นี่ไหนถังนะ
อันนั้นเพิ่นก็
ใส่มันพาน
อันนั้นกำลังปอกพ่อใหญ่ กำลังตัดบั้งข้าวหลาม่
ข้าวหลามแซ บๆผู้ใดอยากก็เฮ็ดเด้อจ้
ข้าวหลามแซ่บๆเด้อจ้า
ใส่เบียร์พร้อมเด้อค่ะใส่เบียร์เขากำพร้อมเด้อค่ะ
า
ใส่มันข้าวกำพร้อม
เป็นตา ตาแซ่บ
นะ บอกว่านั่นเด้ผู้ใดอยากก็เฮ็ดเด้อจ้าพวกเรา
งามงาม ตอนนี้ขูดบักพร้าวอยู่จักหน่อย
จักน้อยก็ได้เผาค่ะ
จักหน่อยก็ได้เผา
มาเด้อค่ะมากินข้าวหลาม
ผู้ตัดบ้างข้าวหลามค่ะเนี่ย
หอยมาเล็ก
<laughs> เฮ็ดพะโล้พะงาน เฮ็ดหลายโพดหลายเหลีย
เขาย่านหอยแข็งก็ไปซื้อหอยแมงภูตายซ้ำบัดนี้
หอยแมงภู่เขาซื้อมาสามโลร้อย
มีแต่บ้างบักไง
เขาต้มแล้ว เขาหนึ่งแล้วเราซื้อมากิน
ตั้งใจตัดอย่างเดียว
ดีแบบบ่ได้แพงเลย อายุสามสิบห้าปีตาย
จักหน่อยก็สิให้แล้วค่ะ ให้ข้าวหลาม
เขาตำไว้โดน โอ้ ตัวอันตัวย่างมาไปปูเทกับนี้
โอ้ ยเมนูค่ะทั้งน้ำตาลทั้งมันทั้งเผือกใส่กันหลายอย่างหลายอัน
จ้า ตาล
มันข้าวกำ
กำลังมาเข่าเป็นระดะ
มาเข่ามาเข่าก่อนเนาะค่ะ
จ้า
จ้า
มาเข่ากำลังต้มน้ำคั่นกะทิค่ะ
ต้มน้ำคั่นกะท
ต้มน้ำต้มน้ำร้อนใส่กะทิให้มันมันมันออก
ิ คันมาต้มบ่ออกเนาะมันหนาว
แซ่บๆหวานหวานจ้ามันหนาว
มันเย็น
กะทิมันเล็กกล้าม
ถุงมือแล้วก็มีถุงมือ
เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บค่ะ
เนี่ยน้ำตาล
ผู้น่ะผู้เฮ็ดก็ได้
โล
ที่ผู้งามงาม
หกโลปุ่นไม่ใช่หกโลหนึ่งหนามาใส่หกโล
เจ็ดโล หกโล
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิให้ละค่ะ
จ้า
ให้แล้วจ้ากำลังให้
เอาเข่าเต็มบ้างเลย
เขาเตรียมบ้าง
เขาตื้มอีกก็ได้ดอกคันบ่เต็มก็ได้
อย่าทางเลย
แต่ละทาง
เอออย่าทาง
ตะกี้เฮ็ดบ่เป็นเนาะตู้ดินคนน่ะเทิงทางเทิงอันนั้น
ตอนนี้เผาแล้วค่ะ เผาซุมือนี่ บ่ได้พริกเด้อค่ะบ่ได้ปีนบ่ได้พริก ด่างไฟใส่ ตั้งไว้เป็นแถว ค่ะเฮ็ดเป็นร้อยบ้างพุ่นล่ะค่ะ เฮ็ดซุ่มกัน บ่ได้ดีสำบายบ่ได้ เที่ยวมาพริก เป็นทานแล้วก็มันสิสุกเองค่ะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้แน่เด้อจ้า